สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BMG วันนี้ผมนาย BM นะครับ จะมา สอนการสร้างเว็บนะครับ อ่ะ เอาง่ายๆสอนการสร้างเว็บนี่ หลายคนก็อยากสร้างเว็บนะฮะ เว็บไหมครับ เว็บโหลดเกม เว็บอะไรเนี่ยครับ วิธีสร้างมันไม่ยากนะครับ ขอสนับสนุนเว็บ bth.cc หน่อยนะครับ เว็บนี้เลยนะครับ เขาทำให้ผมมีเว็บส่วนตัวนะครับ เว็บนี้เข้ามากันได้นี่ครับ qb.bth.cc นะครับ เข้ามากันได้นะครับ โอเค นี่เว็บผมเองนะฮะ เดี๋ยวสักครู่ครับ เสียงเพลงแล้วขึ้นมา โอเคฮะ มาแล้วฮะ เมื่อกี้เสียงเพลงในเกม Facebook นะฮะ โอเค นี่คือเว็บของผมนะฮะ โอเคครับ เริ่มแรกวิธีการสร้างเว็บนะครับ พิมพ์เข้าไปในช่อง search เลยนะครับว่า bth นะฮะ .cc นะครับ อย่างนี้ครับ bth.cc ครับ enter เข้าไปเลยครับ enter เข้าไปปุ๊บ มันจะอยู่หน้านี้นะครับ มันจะอยู่หน้านี้ฮะ จากนั้นคุณกดคำว่าสร้างเว็บบอร์ดนะฮะ สร้างเว็บบอร์ด สร้างเว็บบอร์ดฟรีนะฮะ กดนี่จะอ่านก็ได้นะครับ แต่ผมขอไม่อ่านดีกว่า ผมรู้แล้ว นะฮะ จากนั้นมันก็จะมีปุ่มให้กดไลค์สำหรับคนที่กดไลค์ไปแล้ว มันก็จะเข้าหน้าเว็บให้เลยนะฮะสำหรับคนที่กดไลค์ไปแล้วเข้าหน้าเว็บให้เลยนะฮะ แต่อันนี้สำหรับคนที่มีเว็บอยู่แล้วก็กดยอมรับข้อตกลงนะครับ เมื่อขึ้นโอเคเมื่อกดยอมรับข้อตกลงหรือไลค์แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นชื่อเว็บบอร์ด ชื่อเว็บบอร์ดนี่ให้ตั้งยังไงก็ได้ครับ เกมเมอร์ล็อกแล้วกันนะครับ สมมติว่า เกมเมอร์ทีวีนะ เกมเมอร์ทีวีร็อกนะฮะ นะฮะ สมมุติว่า นะฮะ สมมุติว่าผมตั้งชื่อว่าอย่างนี้นะฮะ เกมเมอร์ทีวีล็อกนะฮะ ส่วนข้างล่างนี่มันก็จะมีเกมเมอร์ทีวีร็อก.bth.cc ฮะ ก็จำกันให้ดีนะครับ ตรงนี้นะครับจำกันให้ดีนะฮะ โอเคฮะ แค่นี้เองครับ จากนั้นนะฮะ มาที่ดูตรงที่ หมวดหมู่นะฮะ หมวดหมู่ก็คือให้เลือกว่า นี่เป็นเว็บ เอาไว้ทำอะไรสถาบันบันเทิงการศึกษา แฟนคลับ เว็บบอร์ดเกม เลือกไปนะครับ ผมขอเลือกเว็บบอร์ดเกมนะครับ เมื่อกดไปปุ๊บ ก็เลือกเว็บบอร์ดเกม โอเค ชื่อผู้ใช้นี่นะ ชื่อผู้ใช้นี่ก็คือ ชื่อผู้ใช้ก็คือผู้ดูแลนะครับ ผู้ดูแลเซิร์ฟจะชื่อว่าอะไรอ่ะฮะ อันนี้ต้องตั้งตรงนี้เลยนะ หรือว่า ID แล้วก็ password นะฮะ ของอันนั้นนะฮะ ผมจะตั้งว่า admin gamer rock แล้วกันนะครับ ผมตั้งว่า admin gamer นะฮะ ตั้งรหัสผ่านไปครับ อะไรครับ ตั้ง password ไปนะฮะ อันนี้ password นี่ ไม่บอกกันนะครับ โอเค เมื่อตั้ง password เสร็จปุ๊บอีเมลนี่ก็ใส่อีเมลของท่านไปนะครับ เมื่อใส่อีเมลเสร็จแล้วอันนี้ผมจะไม่ขอใส่ฮะส่วนนี่ครับมันให้พิมพ์ไทยนะฮะสำหรับคนที่มีไทยก็พิมพ์ไปเลยนะเดี๋ยว ผมพิมพ์ให้ดูครับ ใคร แป้นพิมพ์ใครที่มีภาษาไทยก็พิมพ์ได้เลยนะครับ แป้นพิมพ์ใครมีภาษาไทยพิมพ์ไปเลยครับ แต่ถ้าแป้นพิมพ์ใครไม่มีภาษาไทยนี่ช่วยไม่ได้นะฮะแป้นพิมพ์ใครไม่มีภาษาไทยช่วยไม่ได้นะจากนั้นก็ เมื่อพิมพ์ไม่เป็นภาษาไทยปุ๊บก็กดตกลงไปนะฮะแต่อันนี้ผม ไม่ขอตกลงฮะเพราะว่าผมมีอันนี้อยู่แล้วแล้วก็ผมไม่ใส่อีเมลด้วยนะครับโอเคนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วก็ไปที่ Hotmail นะครับ ไม่เอาดีกว่าฮะไม่เอาดีกว่าฮะเดี๋ยว ไม่เอาดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะตัดต่อตอนที่ผมใส่อีเมลนะครับ กดไปครับ โอเคนะฮะโอเคนะฮะหลังจากที่เรากดตกลงมาแล้วมันก็จะขึ้นว่าสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วระบบได้ส่งทางอีเมลท่านแล้วก็คุณก็ไปที่ Hotmail นะครับเพื่อไปยืนยันว่าคุณทำเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับสักครู่ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไปครับ อะไรใส่เข้าไปเลยครับ อันนี้ผมขอตัดต่อนะครับเพื่อไม่ให้ท่านเห็นนะครับ โอเคนะฮะหลังจากที่เรา ล็อกอินเข้า Hotmail แล้วมันก็จะอยู่หน้านี้นะครับจากนั้นคุณมาที่กล่องขาเข้านะครับ มาที่กล่องขาเข้านะฮะและอันแรกเลยครับที่เขียนว่า bth.cc นะครับพิมพ์ใหญ่ฮะคุณก็ตรงนี้ก็จะแปลว่ายืนยันกันเว็บบอร์ดนะคลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปปุ๊บนี่ก็จะไม่ห้ามดูนะฮะตรงนี้ห้ามดูนะครับหรือว่าอันนี้ใครจะ อันนี้ก็ไม่เปิดหรอกครับอย่าไปสนใจนะฮะ โอเคนะฮะจากนั้นมันก็จะมันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ตรงนี้นะ ก็มันจะมีเว็บให้นะฮะกดคลิกเข้าไปเลยครับปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บจากนั้นมันก็จะขึ้นว่าเดี๋ยวนะฮะ นี่ครับแค่นี้คุณก็ทำการ ทำเว็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ เอาเว็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พอคุณคลิกเข้าไปก็จะเข้าหน้าเว็บไปเลยนะฮะโอเคครับเราก็จะมาสอนการตกแต่งใน BTH ในเว็บหน้าครับ ส่วนนี้เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งหนีครับตรงนี้ก็จะเป็นให้กรอกฮะกรอกไว้เลยนะฮะหลังจากที่ท่านเห็นกันไปแล้ว อันนี้ผมล็อกอินให้ดูเลยฮะท่านก็เห็นอีเมลแล้วอันนี้ไม่ใช้นะฮะอย่าเข้ากันเลยนะครับคุณก็กดจดจำด้วยหรือไม่จดจำก็ตามแต่จากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ แค่นี้ครับก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวตกแต่งคลิปหน้าฮะ เออ แล้วลืมบอกว่าเว็บผมเข้ามาเยอะๆกันนะครับ อันนี้นะครับ Q นี่ครับ kiolerbe.bth.cc นะฮะ ส่วนคนที่ต้องก็คือคุณต้องจำเว็บไว้นะฮะ ข้างบนนี้ครับ คุณต้องจำของคุณไว้นะฮะ และอย่าถามนะครับว่าเพราะว่าตอนนั้นผมเขียนว่า Gamer TV นะฮะ และมันก็จะมีจุดอะไรท้ายให้ด้วยนะครับ gamer tv rock bth.cc นะครับจำไว้ให้ดีนะครับ โอเคครับสำหรับนี้จบกันไปก่อน คลิปหน้าสอนนะครับ คลิปหน้าสอนตกแต่งสำหรับนี้ goodbye ไปก่อนนะครับ โอ้เบีย